สวัสดีครับผมปอน
สวัสดีค่ะ
โอครับ
ครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา 3 คนอีกครั้งนะครับผมกับช่อง IPOND TV นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น reaction พิเศษนะ
อ่าฮะ
ครับ
พอดีว่าเห็นผ่านตาในผ่านหน้า
มาวันนี้
ใช
YouTube
เลย
แล้วรู้สึกว่ามันน่าสนใจ
่
ครับ
อืม
เป็นเขาเรียกว่าเป็นภาพยนตร์สั้น
ครับ
อ่า
เนาะเป็นภาพยนตร์สั้นแนวสยองขวัญ
ครับ
เอาตรงๆภาพยนตร์สยองขวัญนะพยายามจะทำ reaction มาหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้ว
ใช่
อืม
ไม่มีโอกาสทำทีหนึ่ง
ถูกต้อง
ซึ่งครั้งนี้ก็มองเห็นว่าอุ๊ยอยากดูพร้อมกันว่าจะเป็นยังไง
ครับ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือชื่อเรื่องมันชื่อว่าผีตาม
อ่า
ตามคน
คนเนาะ
อืม
แล้วก็กำกับโดยคุณภาคภูมิวงศ์ภูมิ
เออ ภาคภูมิวงศ์ภูมิครับ
ที่เคยฝากผลงานทั้งชัตเตอร์แล้วก็เรื่อง
อ่าฮะ
แฝด
แฝด
ครับ
โอ้โห แค่สองนั้นก็คือสุดยอดแล้วนะ
ก็น่าสนใจแล้ว
ใช่
และอีกหนึ่งที่น่าสนใจจริงๆคือเขาบอกว่าภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้เนี่ยถ่ายทำโดยใช้
อือหือ
iPhone 13 Pro ในภาวะแสงน้อยด้วย
iPhone 13 Pro แสงน้อยเออจะเป็นยัง
อืม
ถ่ายทำทั้งเรื่องอยากเห็น
ไงล่ะ
ใช่
ว่าจะแบบถ่ายออกมาแล้วจะเป็นยังไงเนาะ
ครับ
อ่าฮะ
นะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูในของ reaction ของภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้กับเรื่องที่มีชื่อว่าผีตามคนนะครับผม ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจจากเทศกาลผีตาโขนจังหวัดเลย
เทศกาลผีตาโขนจังหวัดเลย
โขน
เชื่อกันว่าวันนั้นภูตผีจะออกมาเดินปะปนกับผู้คนใส่หน้ากาก
โอ้โห
นิ่งมากเลยเนาะ
โอ้โห
โอ้ดีดี
มีถ่ายแบบขึ้นโดรนด้วย อ๋อขโมยเงินมาเหรอ
เงิน
เออ
โอ้โห
โค้ง
โค้ง
โอ้โห
ขาขึ้นไม่ไหนนะขาลงเนี่ย
โห
แหกได้เลยนะ
โหบรรยากาศ
แต่ว่าภาวะแสงน้อยจริงเนาะ
ผีตามโอ้โหป่า
ป่าโอ้โหสวยมาก
Those that follow
พี่ว่า ตำรวจจะตามมาเจอไหมวะ
แสดงว่าไป
ขโมยเงิน
อยู่ในป่าขนาดนี้ต่อให้กูบอกทางมันยังมาไม่ถูกเลยมั้ง อย่าน้อยดีวะ
อืม
กระท่อมนี้แหละที่บอกอะเจ้าของที่เขาทิ้งไว้เฉยๆอะพี่ ไม่มีใครมาอยู่นานแล้ว ผมเคยมานอนตอนรับจ้างเฝ้าไร่อะ
เคยมานอนด้วย
เออก็ดีเหมือนกัน อยู่นี่สัก2-3 วันรอให้เรื่องเงียบแล้วค่อยว่ากัน เจ๊เขาเก็บเงินไว้เยอะกว่าที่กูคิดดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเที่ยวในเมืองกัน
อืม
เฮ้ยพี่
ตายปะวะ
มีข่าวเราด้วยวะ
ข่าวอะไรมึงวะ
อืม
อ๋อยังไม่ตาย
เป็นตายเท่ากัน โอ้โหหน้าชัดเวอร์
โอ้โหชัดขนาดนี้
เออ
เฮ้ยให้มาช่วยกูนับเงินหน่อย ไม่ช่วยระวังหารไม่เท่านะเว้ย
คือคงไม่คิดมั้งว่าเขาจะแบบ
โอ้โห
ตั้ม ไอ้ตั้ม ตำรวจมันหาเราไม่เจอหรอก
ฮัลโหลยาย
บักตั้มเป็นยังไงตอนนี้ เจ้าอยู่ไสเป็นหยังบ่ค่อยมาหายายเลย
แล้วออกข่าวอ่ะ
อยู่นี่มันเวียกหลายได้ยาย แต่กลับไปเธอนี่ ตามสิเอาเงินเพเฮียนแฮมเด้อ
โอ้ยว่าเป็นหยังดอก แค่กลับมาบ้านก็พอแล
ครอบครัวเขาไม่รู้
้ว มาเร็วๆเด้อยายคิด
อ๋อ
ยายไม่รู้
คุณยาย
ฮอดคิดฮอด
จ้ายาย
อืมโหสวยจริง
ไอ้ตั้มไหนมึงบอกว่าคนน้อยไงวะแล้วตัวประหลาดที่เดินกันเต็มเมืองพวกนี้คืออะไร
เออลืมว่ะ ช่วงนี้เทศกาลผีตาโขนอะ
ผีอะไรนะ
ผีตาโขน
คืออะไรวะ
ก็ยายอะเคยเล่าว่าไอ้คำว่าผีตาโขนอะมันเพี้ยนมาจากคำว่าผีตามคน
อืม
มันเป็นวันที่ผีอะจะออกมาเดินปะปนกับชาวบ้าน
เหมือนฮาโลวีนข้าวสารโรดนี่
ก็ประมาณนั้นอะแล้วพอจบงานใช่ปะเขาก็จะเอาหน้ากากผีตาโขนอะไปลอยน้ำเว้ย
อ่า
เพราะเขาเชื่อกันว่ามันเป็นเหมือนการลอยสิ่งชั่วร้ายทิ้งไป ไม่ให้ผีมันตามเรามา
ไม่นี่เราไม่รู้จริงเนาะ
อืมอืม
อืม
เป็นไร
ตอนนี้ผีมันตามเรามาแล้วว่ะ
โอ้โห
โอ้โห
แล้วยืน
เขาเห็นเพราะว่า
ก็มองแหละ
160 บาท
อย่าบอกนะว่าเดี๋ยวไปใส่ชุดผีตาโขนแล้วก็เดิน
ก็ไม่แน่
อื
พรางตัว
ม
โอ้ยหนีเลยอย่างนี้ตำรวจตามแน่นอน
มึงว่ามันจะจำมาได้ปะวะ
ไม่ได้หรอกพี่
นั่นไง
ไอเดียมึงดีว่ะ ของสักอันดิ
ไปหยิบมาจากไหน
จากในร้านนี่แหละ
โหเราร้านแบบ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นร้านขายไหมหรือว่ายังไง
อืม
น่าจะเป็นร้าน ขาย
กำลังวาด
สีสวยหยิบมาใส่ไม่ได้เด้อ เพื่อนเปล่า
เอออาจจะเพื่อนอ้าว
วะหุ่นเฉยๆเหรอ อุ้ย
จะทำอะไร
เท่าไหร่ครับ
ไม่ขาย
ผมมีเงินซื้อเท่าไหร่ครับ
ก็บอกว่าไม่ขายไง เฮ้ยบอกราคามาดิ น้องกูมันอยากได้
เอ้า
เอ้า
มึงก้าววันอื่นสิวะ
จะเอาไปเลย
เฮ้ยพี่ พอแล้วผมไม่เอาเราก็ได้
ไม่ขายแล้วมึงจะแขวนไว้ทำไม ไม่เป็นไร ไม่ขาย
บาส
งั้นกูขอ
อืม
จะต้องเจอดีเนี่ย
อืม
แน่นอน
พี่บาส พี่เป็นอะไรของพี่วะ แทนที่จะอยู่เงียบๆอะ จะหาเรื่องเพิ่มอีกไหมวะ
เออ
ทีเจก็ทีหนึ่งแล้วอะ
เอามาถีบ
ถ้าเราหนีออกมาเฉยๆก็จบแล้วปะ
เจด้วย
จะไปผลักเขาทำไมวะ
อืม
ตอนนั้นมึงก็เห็นด้วยกับกูไม่ใช่เหรอ มึงจะห้ามกูก็ทำได้ ทำไมมึงไม่ทำวะ มึงยอมรับเหอะว่ามึงก็กลัวเหมือนกัน เพราะเจ๊เขารู้แล้วว่าเราเป็นใครไง ใช่ มองหน้ากูดิ มองหน้ากูดิ คิดมากมึงอ่ะ แค่นี้ก็ไม่มีใครตามมาได้แล้ว เรามาเที่ยวเทศกาลผีตามคนไงให้สนุกดีกว่า
คนทำผิดมันรู้สึกอย่างนี้อยู่แล้วอะ
ใช่
มันจะกระวนกระวายใจ อืม
โอ้โห
โอ้โห เหมือนกลับมาที่เดิม
เออ คุณป้าที่โดนถีบป่ะ
อืมน่าจะเป็นเหตุการณ์
อุ้ยเหี้ย
อืม
แสงแบบดีเลย
คือนะเมื่อกี้นั่งดูจนลืมไปแล้วว่าถ่ายด้วย iPhone
ใช่ถ่ายด้วยไอโฟนนะเนี่ย
ใช่
คือมันมีการชดเชยแสงเข้ามาแบบดีมาก
อื
อุ้ย
ม มันน่ากลัวมากเมื่อกี้
เออ
ฮ่า
โอ้
อุ้ย
โห
อุ้ยน่ากลัว
อย่าพุ่งนะ อุ้ยเหี้ย พุ่งแล้ว โอ้
เฮ้ย เป็นไร
โอ้โห
โอ้โห
แพรวพราวจังวะเออ
มันเฟี้ยวจริงๆเว้ย
ห้าวจริง
ไม่กลัวอะไรเลยอ่ะ
เออ ชอบมากฉากไต่ชั้นวางของ
เออน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เออ
มันให้ความชัตเตอร์เหมือนกันนะ
เออ อืมเป็นฉันฉันก็หลอน
จริงดิ โอ้
เอ้า
เมื่อคืนหน้ากากอันนั้นน่ะ
ใส่อยากแบบพิสูจน์มั้ง
อืม
เฮ้ยไอ้ตั้ม เป็นอะไรของมึงวะ จะใส่นอนเลยไง ไอ้ตั้ม
อุ้ยเหี้ย
เอ้าอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเอ้า
เฮ้ยอันนี้เท่
เฮ้ยนี่ดีนี่ดี ตาหายโอ้โหเฮียฝัน มันเป็นมุกนั่นเลยไอ้นั้นไอ้หน้ากากเปลี่ยนหน้า
เฮ้ยเงิน
อืม
มันหายไปไหนวะ
โอ้ยใครเขาให้ออกมาเดินคนเดียว
พี่บาส
อ๋อบาสมันไม่อยู่เหรอ
หายไม่อยู่ เงินหายด้วยไง
อื
อืม
ม
โอ้ยเสียงไม่ดิ่ง
พี่บาส
เราไม่อย่างเงียบอะ
เฮ้ย
โอ้โหย
โห เพียบเลย
โหยังหลอน
โอ้ใส่ดีมากเสียเก
อืม
พี่บาส
โหบันได
โอ้โห
โอ้โห เป็นแบบบันไดที่ร้านปะ
เออที่ร้าน จำลองอ่ะ
อืม อืม
อุ้ยเหี้ย บาสเหรอ
เออนี่ว่าน่าจะไอ้บาส
พี่บาส เป็นบ้าอะไรของมึงวะ พี่มาอยู่ที่นี่ได้ไงอะพี่
กูจะไปรู้ได้ไง เดินมากูก็ใส่หน้ากากนี้แล้ว
แล้วเงินน่ะ
เงินอะไรวะ
ก็เงินที่อยู่ในเป้มันหายไปอะ
มึงทำเงินหายเหรอ
พี่ไม่ได้เอาไปเหรอ
คิดว่าเอาไป
อืม
มึงเห็นบอกไอ้ตั้มเที่ยวเงินไปแล้วทำมันสร้างเรื่อง
อะไรวะใครจะไปทำกันวะพี่
มึงไม่ได้เอาไปกูไม่ได้เอาไปแล้วใครจะเอาไปวะ
พี่บาส
อืมอะไร
อะไรใจเย็น
มันกลับมาอยู่ที่นี่ได้ไงวะ
เออมันอยู่ที่นั่นนี่ในถ้ำ
เฮ้ยพี่บาสอย่าไปยุ่งกับมันพี่บาส
ท้าทายสัตว์
เออ
ไอ้บาส ของจริง
พี่บาส
นี่ว่าเผายังไงก็ไม่เป็นไร
เขียนนะใช่ไหมมึงเนี่ย
นั่นไง
อืม
กูบอกให้มึงไม่
ไม่ให้เผา
กูบอกให้มึงไม่
โอ้ย
อุ้ย
หมด
หมดหมด
ไม่เหลืออะไรเลย
มึงลองเรียกกูใช่ไหมไอ้บาส
เอาเงิน เอาเงิน
พี่บาส
ความโลภอะเนาะ
พี่บาส
นั่นไง
เฮ้ย พี่บาส
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยนี่ไม่ใช่หน้ากากแล้ว
โอ้ my god my god โอ้โหไม่คิดว่าจะมาเวนี้
ปีศาจอ่ะ
โห เออเท่ว่ะ
เออเป็นเวนี้เลยเป็นปีศาจเลย
หลอนเลยเนี่ยเอาจริง
อืม
แล้วมันเป็นแบบว่าหน้าเดียวกันนะ
มันคืออันเดิมอ่ะ
เออมันคืออันเดิม
อืม
ตามไปทุกที่เลย
โอ้
ต้องเอาไปคืนปะ
เหมือนจะต้องเอาไปคืน
อืม
ฮัลโหลตั้ม ตั้มอยู่ไส
ฮัลโหลยาย
เป็นอีหยังว่าตั้ม ตั้มไปเฮ็ดอีหยังมา
ยายรู้แล้ว
เป็นหยังตำรวจจึงมาถามหามึงกับยาย
อืม
ตั้มขอโทษ
ออกไปลอยน้ำ
ตั้มบ่ได้ตั้งใจ
ตั้มมาหายายเด้อลูกเด้อ
โอ้ยซีนนี้สวยมาก
location ก็ดี
อืม
นี่แสงธรรมชาติเลยนะเนี่ย
ตั้มคิดถึงยายหลายหลาย แต่ตั้มกลับไปหายายบ่ได้นะ
คุณลุงคนนั้นแน่เลย
ใช่มีสิทธิ์ เหมือนคุณลุงให้ quest ไป
โหอันนี้ดีอันนี้ดี
อ๋อก็อยู่ในนี้เลยดิ
เออ
อืม
โอ้โห
เหมือนวิญญาณอยู่ในนี้ไปเลยอ่ะ
เหมือนเก็บวิญญาณในนี้หมดเลยอ่ะ
เออ
แจ๋วแจ๋ว
สุดยอดมาก
โอ
สุดยอดมาก้
ดีอ่ะดีมากเลยอ่ะ
สุดยอดมาก ชอบความที่เขาตีความผีเป็นปีศาจด้วย
อืม
อ่า
เราจะเห็นว่าเป็นปีศาจชัดเจนมากเพื่อให้แบบว่าต่างชาติดูแล้วจะได้
อืม
เข้าใจ
เข้าใจ
อืม
แบบว่าอินกับเรื่องที่ดูด้วย
อือหือ
อืมฮึ
เพราะบางทีถ้าเกิดว่าเอาเป็นผีไปเลยอ่ะเขาอาจจะแบบไม่ได้แบบมากขนาดนั้น
ไม่ได้เข้าใจวัฒนธรรม
ใช่ใช่
มาทำไทยมากขนาดนั้นพอเป็นปีศาจด้วยมันก็เข้าใจได้เพราะว่าด้วยความที่หน้ากากผีตาโขนเนี่ยดูแล้วมันก็ลักษณะภายนอกก็อาจจะคล้ายๆแบบเป็นปีศาจอะไร
มากขนาดนั้นอะไรเงี้ย อืม
อ่าใช่
หน่อยมันก็ตีความเป็นแบบนี้ก็ดีแล้วก็ชอบฉากจบนะ
ครับ
อืม
ที่เป็นคุณลุงคนขายหน้ากากผีตาโขนเนาะ
ครับ
ก็มาหยิบอันนั้นกลับขึ้นไปแล้วก็ตัดผ้าเป็นเหมือนวิญญาณของไอ้เจ้า
หน้ากากกับ
บาส
บาส
อ่า
อืม
ก็อยู่ในนั้น
ก็คืออยู่ในนี้เลยเหมือนโดนขัง เออ
ดีอ่ะดี
เออ
ดีดี
แต่เขามันคือแบบว่าอะไรมันเหมือนแบบว่าเขาพยายามเตือนแล้ว
อืม
ว่าอย่าเอาไป
อืม
อืม
แต่ก็ไม่ฟัง
ลองดีเออ
ด้วยความที่บาสเป็นคนแบบมุทะลุเป็นคนแบบ
เป็นคนโลภ
เฟี้ยวๆห้าวๆอะไร
อย่างเห็นได้ชัด
ใช่
อย่างเงี้ย
ด้วยอืม
ตั้งแต่ที่แบบว่าเหมือนอะไรนะถีบคุณป้าเราลงมาจากตรงบันไดแล้วก็แบบอ่ะแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนแบบนี้
ครับ
อืม
อืม
พอคนที่แบบกล้าลองดีก็อาจจะเจอในสิ่งนี้แหละประมาณนั้น
อืม แล้วอย่างตั้มนี่ก็คือเหมือนแบบเหมือนตามเขาอะ
เอ
เออ
อ
ใช่
ก็อาจจะไม่ถึงขั้นตายแต่ว่าก็กลับไปหาคุณยายไม่ได้แล้ว
อืม
ใช่มันเป็นสิ่งที่เขาก็ทำผิดไปแล้ว
อืม ใช
เออถ้าจะ
อะไรอย่างเงี้
่
หนีก็คือต้องหนีไปให้สุด
ยเออ ใช่
อืม
กับอีกทางนึงก็คือกลับไปมอบตัว
ใช่ยอมมอบตัวซะ
อืม
มันมีแค่สองเวเนาะ
แล้วก็อืมใช่แต่
เพราะว่าโดยพื้นฐานของตัว
อืม
ตั้มเองเขาไม่ได้เป็นคนแบบ
เขาใช่แต่ซึ่งเราคิดว่านะอาจจะมอบตัวหร
ไม่ดีขนาดนั้น น่าจะมือบตัวแหละ
อ เออเพราะว่ามันดูเป็นทางออกที่ดีที่สุด
ที่ดีที่สุด
ใช่
แล้วก็จริงๆตัวเขาเองไม่ได้แบบว่าเลวร้ายขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือเขาก็ยังมี
เออ
ความรู้สึกผิดเออใช่
เขายังมีความรู้สึกผิดความนึกคิดอยู่แต่มันเหมือน
ใช่ มีความสำนึกอะสำนึกผิดอะไรเงี้ย
ณตอนนั้นมันเหมือนโดนอีกคนอะแบบ
พยายามแบบ
ให้เหมือนบังคับด้วยยุยงเออ
ยุยงปลุกปั่น
อืม
มาตลอด
ให้ทำด้วยอะไรเงี้ยเออ
ก็เลยต้องแบบไหลตามน้ำไปเรื่อยๆเรื่อย
อืมตอนแรกมันอาจจะอยากได้เงินไงแต่พอได้ลงกับการกระทำไปแล้วอะ
ๆอ่า เออ
มันเลยทำให้คิดว่าโหไม่น่าทำแบบนั้นเลย
อืมมันไม่ได้แค่เงินไงมันแบบมันทำร้ายคนอื่นไป
เออ
ใช่
ด้วย
เออ
ตอนแรกมันแค่ต้องการเงินแต่ไม่
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่
คิดว่าเรื่องราวมันจะเลยเถิดไปขนาดนี้
อืม
ใช่
นะก็เอาดีดีดีมากนะ
หลายๆซีนอ่ะบางทีบางช่วงก็ลืมแล้วก็ดูไปเลยว่าถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือ
ดี ใช่เหมือนถ่ายกล้องใหญ่เลย
iPhone 13 Pro
เออ
เออ
เออแล้วชอบการแบบชดเชยแสงเนาะบางที่ถ่ายที่ที่มืดแต่มันก็ยัง
ครับ
ใช่
อืม
แบบว่ามีความสว่างตรงแบบให้เห็นหน้าคนเห็นนู่นนี่อะไรเงี้ย
อืม เรารู้แหละว่าแบบว่าตอนไปช่วงไปตัดต่ออาจจะมีการเกลี่ยสีบ้าง
อือ
อ่
อะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่
หือ
า
แบบว่ามันก็ทำให้เห็นว่าเวลาสิ่งที่เป็นโทรศัพท์อะ
ถ่ายได้
ใช่
อยู่ในฝีมือของคนที่ทำงานด้านนี้แล้วอะมัน
เออ
อืมมันคุณภาพจริง
ก็สามารถสร้างสรรค์ผลงาน
ออกมาให้เป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งได้นี่คืออย่างแจ๋ว
เออ อ่ะฮะ
ๆใช่
เลยนะ
อืม
แล้วก็ชอบเทคนิคนะเนาะหลายๆอย่างโอ้ชอบสุด
อืม
อืม
คือนี่จังหวะแบบที่คานตรงชั้นวางของ
เนาะ ชอบมาก
เออที่ไต่มาข้างๆใช่ไหม
อันนั้นน่าจะไปนึกถึงตอนชัตเตอร์แล้วพูดกับคนเดียวกันนะตอนชัตเตอร์ตอนที่เขาเป็นผีเขาบอกเขาไต่บันไดขึ้นมาใช่ไหม
อืม อ่ะฮะ
อ่า
ก็จะให้ความรู้สึกแบบ feeling นั้น
อืม
ใช่
อันนี้คือไต่มาด้านหลังคือแบบขนลุก
ขนลุกฉากนั้นแบบขนลุกจริง
ลูกจริง
มีความแบบลอยมีความแบบพุ่ง
อืม อืม
อืม
ดี
จำสแกร์เออ
แล้วก็ชอบหลายซีนอย่างซีนตอนแบบพยายามถอดหน้ากากแบบถอดหลายรอบก็ยังไม่ออกอะไร
เอออันนี้ดีอันนี้ดี
เออ
เงี้ยด
อันนี้รู้สึกเหมือนตอนนั้นเลยไอ้ที่เขาเล่นกันที่เป็นแบบหน้ากากเปลี่ยน
ี อ่ะเปลี่ยนหน้ากาก
อ่า
หน้ากากเปลี่ยนหน้าเรื่อยๆอ่ะเปลี่ยนไปเรื่อยอันนี้ก็แบบดีแบบเปลี่ยนไปเท่าไหร่ก็ไม่หมด
อ่ะฮะ อืม เออแล้วตอนสุดท้ายก็ปุ๊บตา
อืม
ตาหาย
หายปะเอออะไรเงี้ย
เออ โอ้โหแจ๋วแจ๋วเทคนิคทุกอย่างมาเ
ดีมาก
อืม
ต็ม รู้สึกดูแล้วได้ความแบบขนลุก
อืมนี่
แล้วพอมาเล่นอะไรเกี่ยวกับความเชื่อเรารู้สึกว่าอินแล้วก็มันก็ทำให้
ใช่แล้วก็จะแบบ
คนไทยอิน
น่ากลัวเออ
ด้วยบรรยากาศด้วย location
ใช่
Location ดี
อะไรเงี้ยอืม
location ดีหลายอย่างเนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงต้องชื่นชมฝีมือนักแสดง
นักแสดง
อืม
แสดงดีมาก
แสดงดีมาก
ทั้งสองคนเลยโดยเฉพาะไอ้คนที่รับบทเป็นบาสอ่ะ
จริง
ครับ
อ่า
โอ้โหแสดงออกมาได้แบบ
น้องบาทนี่ใช่คนที่เล่นเรื่องแนนโนปะ ใช่ไหม
เออเออเออตอนหนึ่งอ่ะใช่ใช่
เออใช่ไหมคุณหน้า
ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่น่าจะคนเดียวกันนะแสดงเก่งมากทั้งคู่เลยนะแบบให้แสดงออกทางสีหน้าให้ได้ชัดเจนว่าอีกคนนึงก็ห้าวๆ
อืมอืมอืม
อืม
อีกคนนึงก็กำลังสำนึกผิด
อืมแล้วก็กำลัง
ใช่
กับสิ่งที่ทำ
กลัวอะไรอย่างนี้เออ
เออดีเนาะก็โอ้แล้วก็เอาเรื่องผีตาโขนมาถ่ายทอดออก
ครับ
ใช่
มา
ครับ
ได้ดีแบบบางอย่างเราไม่รู้เลยนะแบบอย่างเกณฑ์แล้วก็บอกว่าอย่างเช่นเวลาเขาเดินแห่ผีตาโขนเสร็จปุ๊บเขาจะเอาหน้ากากไป
อืม
ไป
ลอย
ไปลอย
ลอย
น้ำ
น้ำเออ
น้ำไอ
เพื่อลอยสิ่งไม่ดีออกไปอะไรใช่ปะ
ใช่
อืม
นี่เราก็เพิ่งได้รู้จากภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้แหละ
ครับแล้วก็หรืออย่างเป็นแบบว่าการเพี้ยนเสียงจากผี
อืมจริง
อ่า
ตาโขนก็คือมาจากผีตาม
ๆผีตามคน
มาจากผีตามคน
คนอะไรอย่างนี้เออ
ก็อาจจะแบบว่าเพี้ยนไม่ให้มันดูแบบว่าดูน่ากลัวจนเกินไป
ใช่
อืม
อะไรเป็นผีตาโขนแทนประมาณนั้นก็เนี่ยได้รู้เกร็ดเล็กน้อยแบบเยอะ
อืม
ครับ
อืม
ถือว่าแบบว่าดีเกินคาดมากอะนะ
เป็นความรู้ใหม่ใช่
ครับ
ดีแบบทุกๆอย่างเลยนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วสำหรับ Reaction กับภาพยนตร์สั้นนะครับผมเรื่องผีตามคนนะครับก็หวังว่าจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากให้แท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา3คนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ